แบบนี้ลูกค้าไม่อิ่มนะครับ ขายก็แพงยังจะให้น้อยอีก
ก็สั่งเพิ่มอีกจานสิ มันจะยากตรงไหน
แล้วถ้าสั่งพิเศษล่ะคะ
พิเศษก็ได้เยอะกว่าเดิมนิดนึง แต่ถ้าจะให้อิ่มก็ต้องสั่ง2 จาน
ระวังเถอะ ร้านจะเจ๊ง
เฮ้ย ป้า ทำไมได้น้อยจังเลยอ่ะ
ก็ไม่น้อยนะ น้อยตรงไหน
ก็อย่างที่เห็นนี่ไงครับ ป้า แบบนี้ลูกค้าไม่อิ่มนะครับ ขายก็แพงยังจะให้น้อยอีก
โอ้ยเรื่องมาก ถ้านายกลัวว่าจะไม่อิ่ม ก็สั่งเพิ่มอีกจานสิ มันจะยากตรงไหน
ทำไมผมต้องสั่งเพิ่มล่ะครับป้า แบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
มีสิ ฉันก็ขายของฉันแบบนี้มาเป็น10 ปีแล้ว ไม่เห็นจะมีใครเดือดร้อน นอกจากนาย
นี่ป้าจะโทษว่าเป็นความผิดผมทั้งที่ป้าเห็นแก่ตัวกับลูกค้าเนี่ยนะ
ฉันไม่ได้เห็นแก่ตัว ฉันแค่หัวนักธุรกิจ นี่ถ้านายไม่พอใจนัก ก็ออกจากร้านฉันไปเลยไป
ผมไปแน่ครับ แล้วป้าจำไว้เลยนะครับ ว่าผมจะไม่มาเหยียบที่ร้านป้าอีก
เออ พูดแล้วอย่าคืนคำนะ ถ้ามาที่ร้านฉันอีก ฉันจะเขกกะโหลกให้คอยดู
ป้าคะ แล้วถ้าสั่งพิเศษล่ะคะ
พิเศษก็ได้เยอะกว่าเดิมนิดนึง แต่ถ้าจะให้อิ่มก็ต้องสั่ง2 จาน
ไม่เกินไปหน่อยหรอคะป้า
ฉันขายถูกที่สุดแล้วจ้ะ ถ้าไม่ซื้อก็ไม่ต้องพูดเนาะ
ป้า หนูเตือนด้วยความหวังดีนะ ถ้าขายของเอาแต่กำไร แล้วไม่คำนึงถึงลูกค้าแบบนี้ ระวังเถอะ ร้านจะเจ๊ง
อ้าว นี่เธอแช่งฉันทำไมเนี่ย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
ป้า การซื่อสัตย์ต่อลูกค้ามันไม่ได้ยากหรอกนะ เชื่อหนู แค่ให้ใจกับลูกค้า ยังไงลูกค้าก็ไม่ไปไหนอยู่แล้ว
ไม่ต้องมาสอนฉัน แหม ไม่รู้จักหัวงอกหัวดำเลยนะ ถ้าไม่ซื้อก็ออกไปจากร้านฉัน อย่ามายืนแกะกะ อ้าว ไปสิ รีบไปเลยไป
นี่จ้ะ ข้าวราดแกง50 บาท
ขอบคุณมากนะครับ
ข้าวราดแกง
เอาอะไรดีจ๊ะ
เอาเป็นผัดวุ้นเส้นผัดผักแล้วก็ไข่ดาวค่ะ
ได้จ้ะ รอแป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะ50 บาท
ฮะ50 บาทได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่จ้ะ ฉันก็ให้แบบนี้แหละ
โอ้ให้เยอะแบบนี้โทรชวนนกมากินด้วยดีกว่า
หน่อย มาสุมหัวอยู่ที่ร้านนี้กันเองเหรอ
ป้ามาหาใครเหรอจ๊ะ หรือว่ามากินข้าวแกง
ฉันไม่ได้มากิน แต่ฉันจะมาดูให้เห็นกับตา ว่ามันมีแมวขโมย มาเปิดร้านขายแข่งกับฉัน
ใครเขาไปเปิดขายแข่งกับป้า
ใช่ ร้านนี้ดีกว่าร้านป้าไม่จำเป็นต้องไปขายแข่งหรอกค่ะ
ใจเย็นๆกันก่อนนะคะ หนูขายข้าวแกง ไม่ได้ขายอาหารตามสั่ง มันไม่เหมือนกันนะคะป้า
มันจะไม่เหมือนได้ยังไง ในเมื่อฉันขายข้าว เธอก็ขายข้าวเหมือนกัน เธอแย่งลูกค้าฉัน
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะป้า
ไม่ต้องไปสนใจคำพูดป้าเขาหรอกครับ คนผ่านก็โทษคนอื่นแบบนี้แหละ
จริงค่ะ ร้านคุณจริงใจกับลูกค้า ไม่เหมือนร้านป้าเขา พวกฉันมากินร้านคุณก็ถูกแล้วค่ะ
ผมก็เห็นด้วยนะครับ ทั้งอร่อย ทั้งให้เยอะอีก
ขอบคุณค่ะ
ใจดีกับลูกค้ามากไป ระวังร้านจะเจ๊งนะหล่อน ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนเธอ เป็นแม่ค้ากำไรต้องมาก่อน ระวังเถอะ ร้านจะเจ๊ง
หนูว่าป้าไประวังร้านป้าไว้เถอะค่ะ ไม่ต้องห่วงคนอื่นหรอก
ใช่ครับ นิสัยแบบนี้ร้านคงอยู่อีกไม่นานหรอกครับ ผมรับรองได้
แล้วแกคอยดูนะ ว่าร้านฉันจะอยู่ค้ำฟ้าให้พวกแกตะลึงเลย
คุณจุ๋มครับ วันนี้ครบกำหนดชำระเงินค่าที่แล้วนะครับ ในเมื่อคุณไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าที่ผม คุณก็ต้องออกไปครับ
เออ ป้า ป้า ป้าขอ
ไม่ให้ขอแล้วครับ เชิญครับ
หมดแล้ว หมดทุกสิ่งอย่าง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก